ในวันนี้ The Macho เรามาอยู่กันที่กิจกรรม Volvo Driving Experience 2022 ครับ กิจกรรมที่เราไปณวันนี้นะครับ อยู่ในภายใต้คอนเซปต์ Volvo Recharge the Drive in You ครับ ภายในงานนี้เราจะได้พบกับ Volvo S60 Plug-in Hybrid แล้วก็ Volvo XC40 แบบ Plug-in Hybrid แล้วก็ Pure Electric ครับ นอกจากนี้ยังมี Volvo XC90 Plug-in Hybrid อีกรุ่นสำหรับใครที่ต้องการ Luxury SUV และ Volvo V60 Plug-in Hybrid ยนตกรรมสไตล์ Sport Estate อเนกประสงค์ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ไร้คู่แข่งครับ สำหรับภายในงานนี้รถยนต์ที่หลายคนจับตามองคงหนีไม่พ้น Volvo XC40 Recharge Pure Electric ครับ เพราะว่านี่คือรถยนต์ไฟฟ้า 100% แบบ Compact SUV กับค่าตัวที่เราสามารถจับต้องได้ง่ายมากครับ ในราคา 2.59 ล้านบาทครับ ซึ่งมีราคาที่ห่างจากรุ่น Plug-in Hybrid อยู่ประมาณ 500,000 บาทครับ คือ Plug-in Hybrid มีราคาอยู่ที่ 2.09 ล้านบาทครับ ความสะดวกสบายที่เราจะได้รับในการนั่งหรือว่าขับรถภายใน Volvo XC40 Pure Electric ก็คือระบบปฏิบัติการของตัวรถยนต์ที่เลือกใช้เป็น Android Automotive ครับ ทุกอย่างเรียกได้ว่าเหมือนเราสัมผัสกับในสมาร์ทโฟนของเราเลย ซึ่งทุกการใช้งานภายในรถยนต์ เรียกได้ว่าคำนึงถึงประสบการณ์ในการใช้งานที่สะดวกสบาย และก็คล่องตัวรวดเร็วใช้งานง่าย นอกจากความสะดวกที่เราจะได้จาก Volvo XC40 Pure Electric แล้ว ในด้านของสมรรถนะที่มาพร้อมกับมอเตอร์คู่เนี่ยขับ 4 ทำให้เขามาพร้อมกับแรงม้าที่สูงสุดคือ 408 แรงม้า หากจะเข้าใจกันง่ายๆ หรือคิดแบบเป็นภาษาของเครื่องยนต์ไฟฟ้าก็คือ 300 กิโลวัตต์ครับ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรเนี่ยจะใช้ระยะเวลาเพียง 4.9 วินาทีเท่านั้นครับ และแบตเตอรี่ที่มีมาให้ถึง 78 กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งในระยะทางได้ไกลสุดอยู่ที่ 414 กิโลเมตรครับ และในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ หากเราใช้การชาร์จแบบกระแสตรง ในเวลาเพียง 40 นาที เราจะได้แบตเตอรี่สูงถึง 80% ครับ และหากว่าเวลาที่เราใช้งานแบตเตอรี่ของตัวรถเหลือเพียง 50% เท่านั้นเนี่ย XC40 Pure Electric ก็ยังสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 200 กิโลเมตรครับ ส่วนการชาร์จกระแสสลับเผื่อเวลาที่เราชาร์จภายในบ้าน กับกำลังไฟ 11 กิโลวัตต์ จะใช้ระยะเวลาในการชาร์จจนแบตเตอรี่เต็มอยู่ที่ประมาณ 8 ชั่วโมงครับ เรียกได้ว่าชาร์จตอนนอนตื่นเช้ามาก็พร้อมใช้งานครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่อเนกประสงค์เหมาะกับการใช้งานในครอบครัวนะครับ XC40 Pure Electric จะไม่ทำให้คุณผิดหวังครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับทาง The Macho สวัสดีครับ